อัปเดตล่าสุดพายุโคอินุแนวโน้มฝนชุดใหม่หนักแรงเหนืออีสานกลางตะวันออกรับฝนตกหนักวันนี้ สวัสดีค่ะวันอาทิตย์ที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ต่างประเทศกับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะเผลอแป๊บเดียวก็เข้าสู่เดือนใหม่กันอีกแล้วนะคะสภาพอากาศในบริเวณประเทศไทยของเราจะเป็นเช่นไรบ้างจะมีปัจจัยใดที่เข้ามาส่งผลกระทบต่อลักษณะอากาศในบริเวณประเทศไทยของเราไปติดตามพร้อมกันค่ะจากการอัปเดตล่าสุดพายุโซนร้อนโคอินุมีแนวโน้มเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือในระยะแรกไปทางบริเวณตอนใต้ของเกาะไต้หวันในช่วงวันที่ห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก และจะทวีกำลังแรงขึ้นอีกเป็นพายุไต้ฝุ่นหลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวตามแนวขอบชายฝั่งของประเทศจีนมาทางเกาะฮ่องกงและเกาะไหหลำคาดว่าจะอ่อนกำลังลงก่อนจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณอ่าวตังเกียเนื่องจากตามโมเดลจะเห็นได้ว่ามีมวลอากาศเย็นแผ่อิทธิพลลงมาปกคลุมบริเวณประเทศจีนตอนใต้ทำให้พายุนั้นอ่อนกำลังลงแต่อย่างไรก็ดีในขณะที่พายุโคอินุเคลื่อนตัวอยู่จะส่งผลเหนี่ยวนำดึงดูดทำให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นอีกทั้งร่องมรสุมที่ยังคงพาดผ่านในบริเวณประเทศไทยของเราจะมีกำลังแรงขึ้นด้วย นอกจากนี้ในช่วงดังกล่าวคาดว่าจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศไทยหลายปัจจัยดังกล่าวจะส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยของเรามีฝนเพิ่มขึ้นกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ถึงแม้ว่าพายุอาจจะไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทยโดยตรงแต่อย่างไรก็ดีตามที่แอดมินได้เคยแจ้งพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในทุกๆคลิปแล้วว่าการคาดหมายลักษณะอากาศจากโมเดลในระยะไกลอาจมีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นเส้นทางของพายุรวมถึงการทวีกำลังแรงขึ้นหรือช่วงเวลาในการอ่อนกำลังลงหรือสลายตัวของพายุเองก็ตามเนื่องจากอาจมีปัจจัยอื่นใดใหม่ๆเข้ามาเสริมอีกทั้งในช่วงดังกล่าวหากมวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงก็จะส่งผลทำให้พายุนั้นทวีกำลังแรงขึ้นต่อเนื่องได้อีกจึงขอให้ทุกท่านติดตามลักษณะอากาศอย่างต่อเนื่องแอดมินและทีมงานจะคอยติดตามนำรายละเอียดมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับทราบเป็นระยะระยะค่ะส่วนลักษณะอากาศในวันนี้เมื่อก้าวเข้าสู่เดือนใหม่สภาพอากาศค่อนข้างเปลี่ยนแปลงบริเวณประเทศไทยของเราในช่วงก่อนหน้านี้หลายพื้นที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากได้รับฝนกันแบบชุ่มฉ่ำจนหลายพื้นที่เกิดน้ำท่วมสร้างความเสียหายทั้งอาคารบ้านเรือนถนนหนทางรวมถึงผลผลิตทางการเกษตร ซึ่งในช่วงนี้หลายพื้นที่เริ่มมีฝนลดลงแต่บางพื้นที่ยังคงมีฝนตกหนักกระจายตัวอยู่เนื่องจากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณชายฝั่งประเทศเมียนมา จึงส่งผลทำให้ทางด้านทิศตะวันตกของประเทศไทยตอนบนยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งรวมถึงพื้นที่ที่ร่องมรสุมพาดผ่านซึ่งตามแผนที่กราฟิกของกรมอุตุนิยมวิทยาแสดงพื้นที่สีเหลืองเสี่ยงภัยฝนตกหนักซึ่งกระจายตัวอยู่ในบางพื้นที่ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนตากบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีกาญจนบุรีราชบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสมุทรสงครามสมุทรสาครสมุทรปราการนครปฐมปทุมธานีนนทบุรีและกรุงเทพมหานครทั้งนี้เนื่องจากร่องมรสุมที่ยังคงพาดผ่านในบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยภาคใต้และอ่าวไทยซึ่งหลายปัจจัยดังกล่าวส่งผลทำให้ลักษณะอากาศรายภาคในวันนี้บริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนและตากอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมแปรปรวนความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดบึงกาฬนครพนมสกลนครมุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมแปรปรวนความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีพระนครศรีอยุธยานครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาคร อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีจันทบุรีและตราดอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงหลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในวันที่ สอง ตุลาคมร่องมรสุมกำลังอ่อนก็ยังคงพาดผ่านในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือในขณะที่ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยยังคงมีกำลังอ่อนลักษณะดังกล่าวจึงยังคงส่งผลทำให้มีฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณภาคเหนือทางด้านทิศตะวันตกภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและภาคกลางทางด้านทิศตะวันตกโดยพื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นฝนที่ตกกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลางบางแห่งเท่านั้นส่วนในช่วงวันที่ สามถึงสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่องมรสุมจะพาดผ่านในบริเวณภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออกในขณะที่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางมีแนวโน้มจะเคลื่อนผ่านปลายแหลมยวนเข้าสู่บริเวณภาคตะวันออกและภาคกลางตอนล่างตามแนวร่องมรสุมประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นลักษณะเช่นนี้จะส่งผลทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งโดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาคาดหมายลักษณะอากาศในช่วงวันที่ สามถึงสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าบริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ส่วนมากทางตอนล่างของภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากทางตอนล่างของภาค ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากทางตอนล่างของภาค ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนคลื่นลมในช่วงดังกล่าวจะมีกำลังค่อนข้างแรงโดยบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจากแนวโน้มที่ในช่วงวันที่ สามถึงสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริเวณประเทศไทยของเราจะมีฝนเพิ่มขึ้นจึงขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้ซึ่งเป็นพื้นที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งระวังอันตรายจากฝนที่ตกสะสมรวมถึงลมกระโชกแรงที่อาจเกิดขึ้นอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มในขณะที่เกิดฝนฟ้าคะนองขอให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณาหรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงเพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นรวมทั้งให้เพิ่มความระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเนื่องจากในขณะที่ฝนตกทัศนวิสัยในการขับขี่จะลดลงถนนจะลื่นส่งผลทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้าร่วมกันแล้วอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเราขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆด้วยความรักและห่วงใยจากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะสวัสดีค่ะ